เดี๋ยวแวะมาหาซื้อของอยู่ที่โฮมฮับนะครับผม แวะ ไม่ได้เข้ามานานเราไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูก่อน ไปจอดแถวมอเตอร์ไซค์ โอ้โหเปียกเลย โอ้โห ตรงนู้น ชื่นใจเอ้า กาแฟไปไหนละ เมื่อก่อนจะมีร้านกาแฟอยู่แต่ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับผม หลอดไฟ ทำไมหลอดเป็นอย่างเงี้ย ว่าจะมาหาแผ่นยาง ไม่ได้เข้ามาในนี้นานแล้วนะครับผม ทางโซนโซนนี้จะเป็นพวกสุขภัณฑ์ ของใช้ในห้องน้ำ ที่อ่างล้างหน้าในห้องน้ำก็ซึม ซึมเยอะแล้ว ซื้อตัวนี้ไปเปลี่ยนแล้วกันอันนี้อะไรเนี่ย แผ่นยาง แผ่นยางปูพื้น นี่แผ่นยาง อยากได้แผ่นใหญ่ๆแบบเป็นชุด พวกนี้เป็นพวกสี อ๋อซื้อสีน้ำมันไปเฮฟวี่การ์ด สีรองพื้นทับหน้า อีฟ็อกซี่ ปืน เจ้าสีไป ทาป้ายป้ายชื่อร้านมันลอก สีน้ำมัน กันสนิม อืมได้สีไปทาป้ายร้านแล้ว แต่เดี๋ยวหาพรมปูพื้นก่อนนะผม อันนี้เจอพรมปูพื้นเป็นเสื่อน้ำมันแบ่งขาย อยากได้ตัวนี้นะก็แบ่งขาย ถ้าไปปูในรถเราน่าจะใช้สักประมาณสองเมตร สองเมตรเพราะว่าความยาวมันอยู่ที่สองเมตรแล้วก็ ปูกว้างเมตรสี่สิบ เมตรครึ่งสองเมตร น่าจะสีนี้เท่ากัน นะ โอ้นี่ไง สีนี้ น่าจะสีนี้สีเกรย์ หนึ่งต่อยี่สิบห้าเมตร สองห้าเก้า ขนาดสองเมตรความสูง วอลเปเปอร์ อันนี้เป็นเสื่อน้ำมัน อันนี้ก็จะถูกหน่อย <laughs> ลืมลืมตัวไปว่าตัวเองเอามอเตอร์ไซค์มา <laughs> เราจะกลับยังไง ข้างบนนั่นพรม นั่นพรมอะไร พรมตกแต่งมันเป็นชิ้นนะครับผม แต่ผมว่าผมได้แล้วแหละตัวนั้นแหละตัวที่เห็นเมื่อกี้แล้วเป็นพรมปูพื้นแต่ว่าเดี๋ยวเอารถยนต์มาดีกว่า สติกเกอร์ปุผนังอันนี้ไว้หัวเตียงก็น่าจะสวยนะ ท่านไม่ลอกนะ นี่เมตรเท่าไหร่ หนึ่งคูณหนึ่งเมตร โอ้ยนี่ไงพรมอยู่นี่ก็มี พรมตกแต่ง เป็นม้วน นี่ ม้วนละหกร้อยเก้าสิบ อันนี้เป็นพรมเหยียบ อ๋อนี่ที่แบ่งขายนี่ไงนี่ไงที่ก็แบ่งขาย ไว้ อืมนี่ นี่ ซื้อเนี่ยไปตัดปูพื้นรถ จบเลยไม่ต้องไป ทำอะไรมากแล้ว สีนี้แหละสีเดียวกันสีเดิมรถเลย ได้แล้ว เอาไปมอเตอร์ไซค์ได้ไหมเนี่ย ทำไมหน้ากว้างมันอันนี้มันเล็กกว่าตัวนี้ อันนี้หน้ากว้างสองเมตร หน้ากว้างโอ้ยไม่ใช่สองหรอกสูงกว่าสองอีก เดินเดินดูกัน โอ้นี่เป็นนวม อันนี้ถ้าปูที่นอนนี่ แต่ที่นอนคงไม่ต้องหรอกเพราะว่าที่นอนในบ้านมี ที่ปูนอนมีเยอะอยู่เอามาประยุกต์ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยเอารถมาแล้วก็ค่อยเอามา ขนาดเดี๋ยวซื้อผิด ตามนี้ก่อน เสือไวนิว สามร้อยห้าเก้า ไวนิว โอ้โหเจ็ดร้อย อ๋อขายยกมวนอันนี้ขายยกมวน ก็คิดว่าได้ของที่ต้องการแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอารถยนต์มาเดี๋ยวค่อยมาซื้อ ขนไปอีกทีหนึ่ง นี่แผนกตกแต่งบ้าน เก้าอี้ ที่นอน โอเคก็เดี๋ยวกลับแล้วนะครับผมได้ของที่ต้องการแล้ว นี่น่าจะเป็นตัวโชว์แล้วเขามาลดราคามั้งเนี่ย ใช่ไหม ไม่ได้ สามเก้าเก้าจากหกร้อยสามสิบ สินค้าตัวโชว์ อืมมาสายชำระ <coughs> อย่างดีเลยเนี่ย ลดราคาตัวโชว์ ร้อยเก้าเก้า ไว้ก่อนแล้วกัน มากินกาแฟในนี้ผิดคิวแล้วผมเพราะว่าร้านไม่รู้หายไปไหนแล้ว เหลือแต่ขายอย่างเดียวแล้ว ได้สีมาป๋องหนึ่งแล้วก็ตัวผ้าปูพื้นรถนั้นก็โอเคเลือกได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยว เอารถใหญ่มาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ นี่เท่านี้ก่อนเดี๋ยว กลับร้านแล้ว คือเอาอันไหนไว้นี่ก่อน โอเค เท่านี้ก่อนเดี๋ยวกลับก่อนแล้วนะครับ